แป๊บนึงเราพุ่งกลับตอบแชทแฟน
ใช่ ไม่วันนี้แฟนเขามาจ้า
ดู ดู
นี่แหละเห็นไหมล่ะ
เปิดตัวเหรอ ดีใจด้วยนะ
ดู feedback trailer อยู่
อ่ะ สามสองหนึ่งพี่เติ้ลเป็นไงบ้างคะเรื่องความรักเราตอนนี้
ฮะ
ในความรักใช่ไหมคะ
อ่ะยังไง
เขาบอกเขาเป็นสิ่งที่ตั้งครรภ์อยู่อ่ะ
คนนี้คนนี้
อ่ะ
อ่ะเรื่องหนังหน่อย
หนังเปิดตัว
จ้ะ
แห่งปีเลยรู้สึกไงบ้างคะ
ดีใจมากเลยค่ะดีใจที่เห็นแบบมวลแบบว่าความสนุกความสุขความบันเทิงก็ก็หวังว่าที่พวกเราจะทำในวันนี้อย่างนี้แค่งานการเนี่ยก็จะมอบความสุขแต่นี่คือเป็นสมมติเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แบบในหนังนะร้อยเปอร์เซ็นต์นี่จะศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในหนังนี่คือเต็มที่กว่านี้อีกค่ะ
เออแต่เรื่องนี้ความลับเยอะเหมือนกันนะคะพี่เติ้ล
ใช่
ทำไมมันต้องปกปิดหมกเม็ดกันขนาดนี้คะ
คือซุปตาความลับมันก็ต้องเยอะมันเรื่องราวของแบบดีว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออเออ
มันมัน based on เรื่องอะไรครับหลายคนเข้าใจดูตัวอย่างแล้วมันเป็นซุปตามันอะไรถึงใครยังไง
เออ เพราะมันมีบางสื่อเขาสะดุ้งไงนะครับบางสื่อเขาสะดุ้งบางซีนอะไรอย่างเงี้ย
ฟังสื่อเหรอคะ คือ มัน
เดาได้เลยเหรอตอนเนี้ยว่า
โอ้
ยังไม่ทันได้ดูเลยนะ
ตัวอย่างมา
ตัวอย่างไง
เออแหล่งข่าวไหนล่ะ
เอา
ตอนที่ปลายฝันตกอับมาก
เอาตรงๆ มันเกิดจากตัวตัวเองที่แบบเป็นเด็ก ที่ชอบวงการบันเทิงยุค
อ่า
อืม
เก้าสิบ
อ่า
แล้วทำหนังเรื่องนี้มาเหมือนเอาจริงๆเหมือนทริบิวต์อ่ะให้กับวงการบันเทิงในยุคนั้นรวมถึงยุคนี้ด้วยแต่หมายว่าเราทำจากความรักทั้งหมด
อืม ค่ะ อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นมันก็จะมีกิมมิคที่มันอาจจะแบบว่าอิงเรื่องราวหรือว่าอะไรแบบนี้โดยเฉพาะ character ที่สำคัญ
ค่ะ
ของตัวปลายฝัน ก็คือเป็นดีว่ายุคเก้าสิบเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาทุกอย่างที่เราคิดว่ามันเป็นเสน่ห์
อ๋อ
ของดีว่าและของเพลงในยุคนั้นน่ะมาใส่ในตัวเขาค่ะรวมถึงคุณผู้จัดการด้วย
อ่าอันนี้เอาปลายฝันก่อนไงบ้างคะปลาย
ครับผม
ค่ะ
ฝัน teaser ออกไปคนฮือฮาเลยเป็นแจ็คกี้ปลายฝันอะไรเงี้ย
อืม
อ่
ชื่อจริงชื่อจัง
อ๋อ
า
ก็ตอนตอนนี้ก็มีคนสับสนรวมถึงว่า ดี เอ็ม ก็จะมีแบบแฟนๆเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะทักมาว่าสรุปอันนี้คือ
เออ
เออก็จะอะไรอย่างเพลงอัศรหันคนก็จะบอกว่า
ค่ะ
<coughs> น้องชาลิเป็นคนร้องหรือเปล่า ฉันแอบเสียงเองจ้า
เอาทำไมอยากจะกี้หรอ
อ้าวไง ไม่รู้ตัว คือบีบก็รู้จะบีบยังไงล่ะก็บอกว่าคือเขาเด็กไง
เอาแล้วร้องจริง
อ๋อ
ฉันร้องจ้า
น้องชาลีจะมาเล่นเป็นปลายฝันตอนเด็กให้
แต่ว่าไม่ได้
ใช่
อ๋อ
ไม่ได้รอเพราะว่าไม่สามารถทำให้นางเด็กไปเบอร์นั้นได้จริงๆ
ร้อง
เพราะอะไรคะ
สวยดีมีอายุ
สวยอ่ะ
อ่า
สวยดีมีอายุไง
อ่ะถูกต้องเออ
แล้วเรื่องนี้เล่นเป็นดีว่าตัวแม่ด้วย
ใช่ค่ะเป็นดีว่าตัวแม่ยุคเก้าสิบเก้าจริงๆเอออายุแก่กว่าพี่ค่อนข้างเยอะอยู
เออ ไม่ถึงตัวบท
่ ตัวบท
อ่า
ใช่ค่ะ
ยากไหมยากไหมยากไหมเราต้องไปตบมือกับแม่
ยาก ยากตรงที่ว่าต้องเป็นดีว่านี่แหละ
อืม
บารมีเราไม่เคยถึง เราต้องทำยังไงให้มันถึงแล้วให้มันรู้สึกว่าเราอยู่แบบนี้มาตั้งนานแล้ว
อ๋อ
ใช่ซึ่งบารมีเนี้ยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
ว่า
แต่ได้จากเขาค่ะ
หรอพี่เติ้ลเป็นคนถ่ายทอดมาให้
ยังไง
พี่เติ้ลเป็นคนถ่ายทอดมาให้เพราะพี่เติ้ล เป็นเหมือนบุคลากรที่อยู่มาทุกยุคทุกสมัยของแท้
เออ
และเขาเป็นคนที่ได้รู้เรื่องทุกเรื่อง
อ่า
อ๋อ
ที่จะเกิดขึ้นในเรื่องนี้
เออ
ก็บอกแค่ว่าที trailer เนี่ยแค่น้ำจิ้ม
เออ
ไปดูในหนังแล้วเดากันซิว่าเป็นใคร
อุ้ยแสดงว่า
เพราะว่าอะไร
แสดงว่า based on true story หรอพี่เติ้ล
ไม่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 อย่างที่บอกว่า
ไม่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด
อ่าอ่า
เราเรา
หลาย
เรา
อ่
คน
ประมวลเราเอาเราหยิบในสิ่งที่เราคิดว่าเป็น
า
element ที่น่าสนใจ
อ่าฮะ
ที่ทำให้ตัวปลายฝันมีเสน่ห์ที่สุดใน character นี้ค่ะ
แล้วถูกนักแสดงถามบ้างไหมล่ะว่าเรื่องนี้ของใครพี่บางทีน้องๆเขาไม่ทันไงนุ้นงนุ้นิวอะไรอย่างเงี้ย
แก๊งตักรี
เออพี่
น้องเขาไม่ทันอ่ะมีถามไหมฮะ
พี่บอกทันไหมเรื่องที่เกิดขึ้นในในหนัง
นี่นิวทันแน่ ทันไหม
แต่ตอนยังไม่ทันแล้วว่าว่าถามอะไร
พูดเรื่องอะไรกันอยู่ โฟกัสแต่ชาวตะวันออกกลางที่เดินในเอ็มสฟีร์
เออ
เขาถามว่า
ไม่ได้ฟังทันคำถาม
แก๊งเด็กๆทันไหมว่าเรื่องราวของปลายฝันน่ะเป็นเรื่องของ
เริ่มจาก
เออ
อะไรยังไงแบบว่าในเก้าสิบ
ใคร เรื่องดาราคนไหน
อ๋อทานสิทานทาน
อ่า
เออแปลว่าเรารู้ว่าเป็นใคร
แล้วในเรื่อง
รู้ค่ะ
เออ
อ่างั้นเราลองบอกดู
เออ
ถามว่าบอกได้
อาจจะยากนะ
พี่นี่
ไม่แล้วเรื่องอื่นหรือว่าสิ่งอื่นๆเหตุการณ์อื่นๆในเรื่องอะค่ะมีไหมแบบ เรื่องนี้ทำไมมันแรงจังพี่มันแล้วมันใครพี่เติ้ลอะไรอย่างเงี้ยมีถามไหมฮะ
ค่ะ อ่ะ นิวอยู่วงไหมลูก
ไม่งงค่ะอ๋อนูนิวใช่ไหม
อ่ะ
เนี่ยอันนี้คือปัญหานะ
อันนี้งง
อันนี้คือปัญหาในการอยู่ในกองด้วยหรือว่าออกมาข้างนอกคือนิวผู้ผ่านหมดเลยสองคน
เออ
นิวงงไหมลูก
พี่นิพี่นิวอ่ะไม่น่าจะงงแต่ผมอะงง
เออ
ผมอ่ะไม่รู้ครับอาจจะเกิดไม่ทัน
เออ เราเจนใหม่เราไม่ทัน
มีถามกันไหมว่าเอ๊ะเหตุการณ์นี้มันมีจริงเหรอคะอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
เออ
ไม่ได้ถามคือตอนแรกก็นึกว่าอ้าวไม่ใช่เขียนมาเพื่อเป็นก็เป็น character ปลายฝันก็เขียนมาเพื่อเพราะว่าเป็นปลายฝันหรอเป็นเป็นแบบ
เออ
character สมมติขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยอ๋อคือมี
อ่าใช่ ไม่มีไม่มีไม่มี เรียกว่าตำรวมเรียกว่าแบบว่า
อ่า
ทำรวมแต่
นัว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 
ใช่ไป research มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วอย่างที่บอกว่าทำยังไงก็ได้ให้ตัวปลายฝันมันมีเสน่ห์ที่สุดในหนัง
อ่า อ่า
แต่พี่เปิ้ลได้เห็นไหมคะที่แบบพอเราปล่อยไปแล้วคนก็มีคำถามเอ๊ะคนนี้หรือเปล่าเรื่องนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เห็นค่ะอ่านตลอดค่ะ
เออ
อืม
ก็คือคนไทยก็ไปเรื่อยเก่งมากเลยเรื่องอะไรแบบนี้
เอ อมี ดี เอ็ม เข้ามาหาไหมคะ
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่มี
ยังไม่ได้มีเจ้าของเรื่องใด
เอาไม่มีไม่มีอย่างที่บอกว่าเราทำจากความรักค่ะ
อ่า
เราไม่ได้ทำเพื่อโจมตีหรือว่าอะไรจากใครเราทำจากความรักจริงๆเลยเพราะนี้ก็เป็นแบบ แฟนคลับที่แบบไปดูเขาเล่นคอนเสิร์ตไปซื้อเทปอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราทำเพื่อ เอาจริงๆเพื่อ tribute เพื่อทำให้รู้ว่ากว่าเขาจะเป็นดีว่าได้อย่างเงี้ยเขาต้องทำอะไรเขาต้องเสียสละเขาต้องอะไรบ้าง
แปลว่าคืออยากสะท้อนอีกมุมหนึ่งที่แบบ
ใช่
เธอก็ไปโฟกัสว่าเขาจะเมาส์อะไรในนั้น
เธอไม่เมา
ฉันฉันโฟกัสเอง
เธอไม่เมา
ฮะ
ในในกองเธอต้องถามพี่เติ้ลแน่ฉัน
ก็ feel
แต่อยู่
มั่นใจ
ประมาณไหนแต่หมายถึงว่าเราอ่ะก็ฟัง เราไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันเป็นเฉพาะบุคคลหรือไม่แต่มันก็เป็น feel เหมือนกับว่าก็คือว่ากันว่า
เสียงลือเสียงเล่าอ้าง
แต่เราก็รู้สึกว่าเราเราไม่สนใจเรื่องว่า
อ่ะเข้าใจ
based on true ไหมแต่เรารู้สึกว่าพอหน้างานแล้วอะ เจปลายฝันเนี่ยเขาทำถึงจุดที่เราจะเดือดได้ว่าเฮ้ยทำไมดีว่ามันแบบมันก็โบขนาดนี้ได้หรออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไฟไปในสไตล์ของเด็กรุ่นใหม่
เออ อ่าพี่บ๊อบบี้พี่บ๊อบบี้
รู้เหรอครับไหมคะ
เดี๋ยวพี่พี่โคเป็นใครก่อนเลยหรอแม่
พี่ พี่เป็นผู้จัดการ
ไม่ใช่
ค่ะ
ของน้องปลายฝัน
อ่า
อืม
ดูแลเขามาตั้งแต่อายุประมาณสิบสาม สิบสี่ สิบห้า
อ๋อ
อืม
สร้างเขาเป็นดีว่า
อ่า
นี่ไง
เพราะฉะนั้นความยากของพี่ก็คือว่านอกจากพี่จะเป็นกระเทยแล้ว
เดี๋ยวพี่
พี่จะต้อง bitchy ด้วย
อ๋อ
ด้วยความความเป็นผู้จัดการสุดศิลปินระดับดีว่าเนี่ยมันจะต้อง
ค่ะ
bitchy มากๆจะต้อง
อ่า
นี่ไงล่ะ
ผ่านอะไรมาเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ได้ความ bitchy เนี่ยมันจากพี่เติ้ลครับ เต็มๆเลยนะครับ
รับจบไปนะคะพี่เติ้ล
แต่แต่พี่บ๊อบบี้ก็คือเป็นแบบว่าจิ้งจอกอะค่ะแบบว่าพันหน้าอะไรเงี้ยได้ตลอด
ก็ต้องไปดูค่ะ
ในเรื่องอะไรยากสุด
มีอะไรที่ อะไรนะคะ
ในเรื่องอะไรยากสุด
ด้านขำ
ด้านการแสดงด้านทุกอย่างทั้งการเต้นการแสดงซึ่งทุกอย่างเป็นของใหม่สำหรับพี่มากเราต้องซ้อมเต้นแล้วก็ต้องเวิร์กช็อปการแสดงแล้วต้องมาเจอกับหมู่มวลที่พลัง
พลังงานดี
เออดีๆค่ะนี่คือสิ่ง
เจอบวก
ค่ะเต้นด้วย
เล่นด้วยเหรออาจจะดอร้อนหันนะ
เต้นด้วยก็ก็ต้องรอไปดูในในในชม
เดี๋ยวรอชม
หัวมาค่ะสาม
ๆฝั่งฝั่งแก๊งเนี่ยฮะ
อ่ายังไงคะ
ยังไงความป่วนความปังความความป่วนความปังดีขนาดไหนคะสามสามคนเรา
ตาครี
ก็สุดๆเลยค่ะ เพราะว่า เราอย่างของหนูเป็นเป็นแบบหน้าใหม่ด้วย เป็นครั้งแรกที่แบบว่าได้รับบทนักแสดงนำ
โอ้โหบอกเขาหน้าใหม่เก่ามากครับพี่
ทำจมูกมา
ไม่เออ
ได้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 
เออแต่แบบคือมันมัน
เข้าที่แล้วนะเข้าที่
เออคือบทมัน
อ่า
นักแสดงหน้าเข้าที่
บทมันยากแล้วก็มันมีอะไรหลาย
เออ
ๆ อย่างที่เราต้องต้องทำแบบอีกเยอะมากเลยอ่ะเพื่อเพื่อเพื่อเป็นตัวละครไลลาอะไรอย่างเงี้ยเหนื่อยมากแล้วก็ยากมาก
แต่แต่ว่ามันมีเข้าทรงหมอดูหมอดูอะไรเยอะเต็มไปหมดอันนี้
เออ
cover ใคร
มีข้าวล่ามมีกุมารมีอะไรด้วยฮะ
เออ cover ข่าวไหนไหมคะ
ซีนนั้นอ่ะเป็นซีนที่ต้องเล่นสดด้วยนะ
อ๋อ
ใช่ที่พี่เติ้ลเขาบอกว่า อยากเป็นใครเป็นเลย เป็นใครดีวะ
ใส่เข้าไปใส่กันหน้างานใส่ใส่เข้าไป
เออ
ก็เลยออกมาหลาย character เละ
ตอนแรกคิดไหมว่าเคมีเราสามคนจะเข้ากันไหม ก็ดูเออ
คิด ก็คือคนอย่างเราเอาจริงๆนะคนที่มันเรื่อยๆเท่ๆอย่างเราเนี่ยอย่างอย่างอย่างนี้นิวอย่างนี้นะยังพอแบบว่าโอเคกระดาษชำระหมดอย่างเงี้ยมันก็ไปดึงกระดาษ
เออ
เอ สี่ มาชุบน้ำให้เราอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ยังพอเป็น feel ประมาณนั้นแต่ เอานุนิวอะ ลงมาอยู่กับบ้าๆบอๆอย่างเราอะแล้วก็คิดว่า มันจะยังไงภาพรวมออกมาเป็นไงอะไรอย่างเงี้ย
เออยังไงนะ
อ่ะพี่นิวยังไงคะ
ครั้งแรกที่ เออครั้งแรกที่เจอน้องก็บอกน้องว่าอะไรครั้งแรกที่เจอน้องนิวเขาก็บอก
ครั้งแรกที่เจอผม
คือจะบอกคือจะมีการอย่างนี้จะมีการละลายพฤติกรรม บอกว่า
อืม
น้องคะ เวลาเข้ามาอยู่กับพวกพี่สองคนอ่ะที่นี่เขามี beauty standard ใหม่นะ
อืม
ในกองเนี้ย พี่กับปิงปองอ่ะสวยที่สุด
เออ
พยายามใส่ข้อมูลหลังๆมันเริ่มเชื่อ
เออ
เห็นหรือยังว่าผมโดนขนาดไหน
โอ้ ตั้งรับยังไงคะ
ผมก็
ถ้าเราไม่ได้ก็เข้าร่วมเลย
ผมก็บอกจริงพี่พี่สวยสุดแล้ว
หลังๆหลุดอยู่ หลังๆพอพอพี่ๆเริ่มเบนแล้วสักพักนึงเดินไปหาอะไรกินใช่ไหมกองรวมเริ่มหยิบมะม่วงเบา
อ๋อ
ทิ้งแล้วก็เอาขนมไข่มาจิ้มกะปิกินแล้ว คือเริ่มหลุดหลุดแล้วบางทีเดินเดินไปปุ๊บเดินเดินไปปุ๊บพี่ๆเขากำลังนั่งอะไรคุยอะไรเมาท์มอยเล่นโทรศัพท์โทรศัพท์อยู่เดินไปหน้ากระจก มันน่ารักว่ะเฮ้ย
จริงเหรอ
เริ่มหลุดหลุดแล้ว
หนูเป็นไงจริงไหมอ่ะ
อาจจะมี
เดี๋ยว
เกิดอะไรขึ้นลูกมันเกิดอะไรขึ้น
ซึมซับมา
อ่า
ซึมซับความมั่นใจ
ใช่ว่าเขาอ่อนปวกเปียกไงบอกว่าไม่ได้นะอย่างเงี้ยสู้ใครเขาไม่ได้นะนี่ต้องดูผู้พี่เป็นตัวอย่างนี่
เดี๋ยวพี่นิวบอกแต่แรกเลยไม่ได้แบบเนี้ยสู้ใครเขาไม่ได้
เออจะโดนคนอื่นรังแก
เดี๋ยวจะโดนคนอื่นเขารังแกตลอดเพราะฉะนั้นพี่ที่เขาเลยเริ่มรังแกเราก่อนเลยเพื่อให้เรามีภู
อ่าได้แข็งแกร่ง
แต่ทุกวันนี้มันรังแกเรา
คือตอนแรกสอนเขา
ใช่
เออสอนให้เขาสู้คนอื่นตอนนี้
สู้เราเอง
เออ
แต่นี่ก็ถือว่าเป็นบทบาทที่ challenge เราเนาะหนังใหญ่ด้วย
ใช่ครับคือเรื่องนี้ มีทั้งคือเป็นการเล่นหนังกับ จี ดี เอช ครั้งแรกของผมด้วย แล้วก็ character ที่แบบ อ๋อหลุดดี หลุดหลุดดีครับแล้วก็คือมีร้องกับเต้น คือผมชอบตรงที่มีร้องกับเต้นด้วยเหมือนเราก็ได้โชว์สิ่งที่เราแบบสามารถอ่ะพอจะพอจะ present ได้ครับแต่ว่ามันเป็นการร้องกับเต้นที่ก็ไม่คิดว่าจะต้องมาทำอะไรแบบนี้เหมือนกัน
เออ
ใช่แต่ว่ามันแบบ มันหลุดมากผมชอบชอบเรื่องนี้มากเลย
มันก็ติดใจอ่ะสิหลังจากนี้ก็แนวนี้ให้หมดเลยเนาะลูกเนาะ
เอออาจจะ
อาจจะยังนะ
อาจจะยัง
อาจจะยัง
พี่เติ้ลถึงคิดว่าNuNewจะมาเล่นแบบ
เออน้องจะน้องจะไหวอะไรเงี้ย
คือ
เอามองก่อน
มองจากตาเนื้อก็คิดว่ามันไม่เข้าแหละ แต่หมายว่า แต่มันก็ไม่เข้าจริงๆแต่หมายว่า พอเขามาอยู่ด้วยกันพอเขามาเวิร์กช็อปรวมกันอะไรเงี้ย เราจะเห็นเลยว่ามันเป็นความต่างที่แบบเปรี้ยวหวานลงตัวเป๊ะ
อ่า
แล้วจริงๆอ่ะดิวเขาไม่ได้เรียบร้อยขนาดนั้นหรอกค่ะอ๋อเปรี้ยวคือด้านนู้นอยู่แล้วอ่ะ หมายถึงว่า เขาอะก็มีของของเขาอยู่เพียงแต่ว่าเขาเขาอยู่ผิดที่อ่ะนึกออกไหมหมายถึงว่าที่ที่เขาอยู่อ่ะ
อืม
มันไม่แบบว่าช่วยดึงให้แบบว่าสิ่งนั้นเนี่ยออกมาจากตัวเขา
คือสังคมเขามันดีเกินตอนนี้
ใช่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 แบบนั้นแหละค่ะ
เราก็เลยอยากให้
แต่ทีเนี้ยคือเขาอะทำได้ทุกอย่างจริงแล้วอะเอออย่างที่บอกว่าเราจะเรียกเขาว่ากระต่าย
เออ อืม
แต่ว่าเขาเป็นกระต่ายป่านึกออกไหมเขาเป็นกระต่ายที่แบบอยู่กับจงอางอยู่กับหมีควายอย่าง
นี่น่ารัก
หมูป่าเออ
เงี้ยหมูป่าอย่างเงี้ย
เคยเห็นพวกที่แบบว่าเขาทำของบ้านที่เขาเอาไหมาแล้วเขาเอาสัตว์แปลกๆทั้งหลายหลายตัวลงไป
เออ
แล้วใครที่จะอยู่รอดอ่ะอันนั้นอ่ะเอาไปทำของอ่ะ
อืม
ถ้าเอาหนูเอานี้นิวเอาหนูนิวเขย่ารวมกันอ่ะคนที่รอดคือเยนี่นะจ๊ะ หนูนิวรอดนะจ๊ะ
เออ
คือหลังๆมาพี่ๆก็เริ่มพ่ายแล้วเหมือนกันเริ่มโอเค
ใช่
อ่ะ
เขาเขาไม่เบาค่ะ
ไม่เบาค่ะ
Jackie_Jacqueline ว่าที่นางเอกร้อยล้าน
เออเอาแล้วเว้ย
เออ
คาดหวังไหมเออ
เออ
มันเนี่ยมันกดดันตรงนี้แหละ
มันสู้นะมันดีว่านะ
เฮ้ยเราเป็นดีว่าเราต้องแบบ
เราไปฝันนะเออ
เออ
ค่ะ ไปค่ะไปดูกันเยอะๆนะคะ ปลายปีแล้ว
โอ้
มั่นสินะ
อยากจะบอกอะไรไหมคนดูหนังไทยหนังไทย
ค่ะ ก็จริงจริงๆเราอะใส่ไว้ในช่วงเวลาที่ดีมากๆก็คือช่วง
ค่ะ
สิบ ธันวาคมปลายปีแบบ
วันหยุดพอดี
วันหยุดพอดีด้วยค่ะกลางสัปดาห์
กลางสัปดาห์
อ่า
ด้วยค่ะพูดได้ไงนะ
วันพุธ
อ๋อวันพุธ
วันพุธด้วยกี่ค่ำคะแรมกี่ค่ำ
หรือวันไว้เลย
ก็คิดว่าตลอดทั้งปีนี้เราก็ผ่านอะไรกันมามากมาย
ค่ะ
ใช่
ก็เอ่อตามที่หมอดูกล่าวเขาบอกว่าปีหน้าจะหนักกว่าปีนี้
โอ
อ๋อจริงเหรอ
้ย
ก็เลยคิดว่าเออถ้าเราเครียดกันขนาดนี้แล้วเนี่ยปลายปีเราควรหาความสุขใส่ตัวเองกันเถอะ
อ่า
และให้ดีว่าราวีของเราเป็นเหมือนของขวัญช่วงปลายปี
Yes.
อ่า
เพราะว่าถ้าดูตามเนื้อบท
อืม
คุณจะไม่ได้แค่ความสนุก ความเฮฮาแต่เชื่อว่าคนได้ไปดูจะอิ่ม
อืม
ออกโรงมาแบบอิ่มและพร้อมสู้ในปีหน้าแน่นอน
อ่า
จริง
ใช่
เพราะฉะนั้นไปดูกันเยอะ
ใช่
ฉะนั้นไปดูกันเยอะๆนะคะ
ผู้กำกับมั่นใจไหมคะเติ้ล
ๆต่ำๆร้อยล้านเนอะพี่ต้นเนอะ standard
แน่นอนค่ะมันเราต้องมั่นหน้าไว้ก่อนไม่แต่ว่าเชื่อจริงๆเพราะว่า คือหนึ่งความตั้งใจความทุ่มเทของทีมนักแสดง อ่าไม่ว่าจะเห็นตรงนี้หรือว่าท่านอื่นนะคะรวมถึงทีมงานแล้วก็อย่างที่บอกไว้ตอนแถลงข่าวว่า นี่ว่ามันเป็นรสชาติหนังไทยที่แบบคุณไม่ได้เจออะไรแบบนี้มานานมากแล้ว
บ่อยๆใช่ใช่
นานๆทีมันจะแลบออกมาได้สักเรื่องอะค่ะ
เออ
ใช่
แล้วก็อย่างที่บอกว่าคุณแจ็คกี้บอกว่ามันจะเป็น energy ที่เต้นเชื่อว่ามันจะเป็น energy ที่พอคุณดูออกมาแล้วคุณจะมีแรงมีพลัง
มีแรง
อืม
ที่จะไปสู้ต่อกับชีวิต
ใช่ ใช่
จริงๆคุณจะมีความสุขเขาบอกว่าหัวเราะครั้งเดียวก็อายุยืนไปเป็นแบบสิบสิบปีเชื่อว่าเรื่องนี้จะทำให้คุณหัวเราะแบบ มันจะมีแบบ
เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเลย อยู่กันไปยาว
คุณจะได้หัวเราะแบบ non-stop แน่นอน
ๆอ่า
ค่ะ
จะเล่า cameo หน่อยมีใครบ้างคะที่แบบเมาท์มอยได้ cameo แบบ
ก็ไม่เล่าอ่ะพี่แจ็คกี้เพราะว่าใครที่ชอบ
เอา
Tussy and the Fake ที่เห็นว่าแขกรับเชิญจะมีแต่เด็ก
อืม
อืม
ๆเรื่องนี้ก็คือตั้งตารอได้เลย
อ่
นี
คือคือ
่
า
คือที่เห็นใน trailer เมื่อกี้นี้มีไม่
เพราะอันนั้นคือน้ำจิ้มมาก
อันนั้นมันมันแค่ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์นะ
อ๋อ
ยังมีแขกรับเชิญเซอร์ไพรส์อีกเยอะมาก
เอาแบบว่านักแสดงเองไม่รู้อะค่ะ เมื่อกี้เนี่ยเป็นความดู trailer เป็นตัวยังช็อก
ใช่
ยังไม่รู้เลยว่าเขามาตอนไหน
ใช่
ใช่
อ๋อ คือพี่เติ้ลไม่ได้บอกเราค่ะว่าอันเนี้ยตัวเนี้ย
เป็นใคร
ใครจะมา แล้วเมื่อกี้ที่ดูก็มีบางคนที่อ้าวอยู่ในเรื่องนี้ด้วยหรอ
มาด้วยเหรอ
แล้วเขาถ่ายเมื่อไหร่เราไม่รู้เลย
เออ ก็เลยจะเป็นเซอร์ไพรส์ว่าเออแบบว่าเหมือนจะมีนะแต่พอเข้าไปดูโรงก็อ้าวไม่มี
ได้เหรอ
มีไหมสรุปมี
อ้าว วันนั้นมาทำไมไม่มี
เอาไม่มี
เออ มีสิอีกเยอะเลย
ใช่เยอะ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 ของ
มีเยอะมีเยอะ
ตั้งใจด้วยว่าเหมือนมันจะเป็นแบบว่า signature ของเรื่องที่เราทำหนังอ่ะจะชอบเอาแขกรับเชิญที่รู้สึกว่าคนจะรักเขาคนจะชอบเขา
อ่า ให้คนแบบตกใจในโรงภาพยนตร์ไป
ใช่ ค่ะมีแน่นอนค่ะรอติดตามได้เลย
โอเค
ฝากเน้นย้ำเลยค่ะปลายปี
ค่ะ
ตามมาเอาเลยสามสามสาม
ขายของ
ตากีตากี
เอาแบบดีว่าเลย
เอาแบบ
ฝากแบบฝากแบบดีว่า
เอาแบบที่ก่อน
เออเป็น character เลยเป็น
ดีว่า
character เลย
แบบ character อะ
แล้ว character เป็นแบบไหนนะ
พีเตอร์ แรปเปอร์พีเตอร์พี
เย้บัสยูเคลียร์เศร้าเหงาหงอยหน่อยแหนวอยู่ก็เป็นจูหนังไอสิบชันวาจีบ้าบราวีไงล่ะเย้ ก็วนๆอยู่แค่นี้เพราะมันประมาณนี้แหละ
สำหรับใครที่ว่างๆนะคะ ก็มาดูกันได้นะคะดีว่าราวีแล้วองค์เทพจะประทานพรให้ทุกท่าน ร่ำรวยร่ำรวย
เออ
สาธุ
มาเร็วๆลูก
อันนี้มาโลก
เราก็ฝากหนังของพวกเราด้วยนะครับเรื่อง ดีว่าราวี
เออ
ยี่สิบธันวาคมนี้ที่โรงภาพยนตร์
เดี๋ยวเสียงสูงแล้วด้วยปกอันนี้
จ้า
feel เหมือนกายไข่
เนี่ย
เนี่ยเป็นต้นเป็นต้น
เนี่ย แบบนี้เลยครับน้อยไปเนี่ย
อ่ะปิดท้าย นางเอกดีว่าตำนานของเรื่องค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะคะสวัสดีว่าราบีสิบธันวาคมนี้นะคะ ปลายก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นกับเด็กรุ่นใหม่เท่าไหร่แต่ในเมื่อถูกสนใจมาแล้วก็ช่วยไปดูหน่อย
อ่ะ
เอาละ
ป้าป้าเชื่อแน่เลยว่าหนังนี้จะเป็นหนังที่รักของคนทุกเจน
พี่กบ
ไม่ว่าจะเป็นเจนยุค เก้าสิบ เจนยุค Z ยุค Y ยุค Alpha และ Beta เพราะฉะนั้นมันเป็นหนังที่เหมาะสำหรับ พาคุณพ่อคุณแม่ไปดูในยุค เก้าสิบ สมัยท่านเป็นวัยรุ่น หรือไม่ก็คุณพ่อคุณแม่ก็พาลูกไปดู จะมีความสุขและก็ขวัญมีความสุขจนถึงปีหน้าตลอดทั้งปีเลยครับ สิบ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
เสิร์ชนะคะเสิร์ช
ธันวานี้นะคะ
เล่นเอง เล่นเองเจ้านายเก่านะคะ
แอปบอแอปบอ
เหมือนพี่ตีเหมือนพี่ตีแซวแซวเออเป็นไงล่ะ
รู้ลึกรู้ดีรู้ดียิ่งกว่า
เออ อ่ะมองกลางค่ะ